สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมานะครับรีวิวนะครับขนมโอเดนย่าเข้าใหม่นะครับ ตัวขนม 20 บาทนะครับโอเดนย่าหาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะครับผม นี่ครับรอบเดือน 7นะครับก็เข้ามานะครับเป็น เซนไซย่านะครับนี่นะครับ ก็จะมีแถมซองกับขนมมานะครับ1ซองนะครับ นี่ครับจะแปะขนมมานะผมแกะมานะครับนี่ครับก็จะมีทั้งหมด8ลายนะครับ8ซอง เซนไซย่านะครับ นี่ครับ การ์ตูนยุค 90 เลยครับเซนไซย่า นี่ครับมี8ลายนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับจะเป็น เหล่าเซนไซย่านะครับมี4คนแล้วก็เหล่า12นักษัตริย์นะครับผมก็ไม่ได้ตามเหมือนกันนะครับไม่ค่อยรู้เรื่องการ์ตูนเท่าไหร่นะครับขออภัยด้วยนะครับนี่ครับผมขนมนะครับโอเดนย่านะครับผม โอเคครับประมาณรีวิวการ์ดกันนะครับผมแกะมานะครับก็ได้ประมาณนี้ครับจะมีการ์ดวิบวับนะครับ นี่ครับผม ได้การ์ดวิบวับนะครับจะมีการ์ดทองการ์ดวิบวับนะครับแต่ผมได้การ์ดวับ BR RR อันนี้จะเป็นระดับ RR นะครับมันจะ มากกว่าวิบวับนะครับนี่ครับหน้าข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ครับการ์ด ข้างหลังก็ นี่ครับ เป็นเซนไซย่านะครับเขียนว่าเซนไซย่า ครบรอบ35 ปีนะครับ โอเดนย่านะครับผมก็จะมี รูปเป็นกงล้อนักษัตริย์นะครับ12 ราศีนะครับ สวยงามการผมก็ใส่ซองเรียบร้อยครับ นี่ครับผม นะครับมีเป็นประกายดาวนะครับอันนี้จะเป็นระดับ RR นะครับ มันจะแบบธรรมดานะครับธรรมดาก็จะเป็นแบบนี้ครับให้ดูครับนี่ ธรรมดานะครับก็จะเป็นแบบเนื้อมันๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับผมธรรมดาหรือว่าระดับ N นะครับทั่วไป เนี่ยครับ ตัวอย่างนะครับนี่ครับให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมนี่ครับ ระดับธรรมดานะครับ นี่ครับหรือว่าการ์ดเป็นการออกแบบรูปแบบใหม่นะครับจะเป็นอยู่ด้านข้างนะครับ ไม่เหมือนดราก้อนบอลรอบก่อนนะครับที่ผมเคยรีวิวนะครับจะเป็น อยู่มี2ด้านนะครับในที่เหลือด้านเดียวนะครับการ์ดก็จะเต็มขึ้นนะครับภาพเต็มขึ้นนะครับ ลายโทนสีดำนะครับเซนไซย่านะครับก็ดูสวยงามดีนะครับเพื่อนๆใครชอบ เซนไซย่าครับตามได้นะครับโอเดนย่านะครับผมนี่ครับก็จะมีการ์ด เป็นการ์ดแบบต่อกันได้นะครับผมนี่ผมได้มาตัวหนึ่งนะมันจะมีอยู่5ตัวด้วยกันนะครับ เอามาต่อกันนะครับ นี่ครับ ต่อกันได้นะครับอันนี้เป็นเหมือนวิบวับนะครับนี่ลักษณะวิบวับจะเป็นเงาๆนะครับโฮโลแกรมอย่างนี้นะครับ ระดับ R นะครับวิบวับ อันนี้ก็จะเป็น R นะครับ เป็นระดับ Double R นะครับ วิบวับแบบ Double R ก็จะมีดาวนะครับเห็นไหมกายดาวนะครับสวยงามนะฮะ นี่ฮะ โอ้นะครับสวยนะฮะ เก่าเซนไซย่านะครับและของเพื่อนนะครับผม นี่ครับ โอเคครับ นี่ครับนี่ก็จะมีเป็นระดับ แรนะครับระดับ R ธรรมดานะครับก็จะเงาผมไม่มีตัวอย่างการ์ดทองนะครับขออภัยนะครับมันเปิดไม่ได้นะครับ นะครับผมนี่ครับสวยงามนะโอเคครับ ใครชอบก็นะครับ ตามได้นะครับเซนไซย่าการ์ดโอเดนย่านะครับผมนี่ครับ 20 บาทนะครับ ได้การ์ด2ใบนะครับ เป็นลุ้นๆกันนะครับผม แต่แพ็คหนึ่งจะมี8ห่อนะซื้อเป็นแพ็คดีกว่านะครับ แนะนำครับ จะได้การันตีการ์ด สวยๆ1ใบนะครับ แต่อาจจะได้การ์ดธรรมดาหมดเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ดวงนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ครับใครชอบคลิปผมก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ก็ขอบคุณมากครับ